สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ที่ช่อง Jos Channel ครับ วันหยุดวันเสาร์ไม่ได้ไปไหน กักตัวอยู่ในบ้านครับ เลยโทรสั่งอาหารมากินครับ วันนี้ แนะนำเมนูของหมี่โคราชนะครับ ดั้งเดิมนะครับ หมี่โคราชคุณแอ้วนะครับ เป็นไงครับ น่ากินไหมครับมื้อกลางวัน นะครับ ก่อนเราจะกินเรามาล้างมือกันก่อนนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรค บีบเลยครับ ถูฝ่ามือนะครับ ถูหลังมือ ทำนิ้วอย่างนี้ครับ ถูไปถูมา ถูหลังนิ้วสองข้าง ถูหัวแม่โป้ นะครับวิธีล้างมือนะครับ ล้างน้ำล้างสบู่ก็ได้ ถ้าใครมีเจลก็ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ปลายนิ้วสองข้าง แล้วก็ข้อมือนะครับ วิธีล้างมือที่ถูกต้องนะครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับ พอเราล้างมือเสร็จ เราก็มาชิม ผัดหมี่โคราชคุณแอ้วนะครับ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ เส้นเหนียวนุ่มนะครับ อันนี้สั่งแบบ original นะครับ ไม่มีเนื้อสัตว์ ถั่วงอกนะครับ สังเกตที่ถั่วงอกนะครับ ถั่วงอกหัวโตนะครับ มีร้านนี้ร้านเดียวนะครับ หัวโตครับ ถั่วงอกหัวโต มาครับ ชิมกันครับ อร่อยครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับ ถ้าใครชอบเผ็ด ใส่พริกอีกหน่อยได้ครับ ทีเด็ดเลยครับ ถั่วงอกหัวโตนะครับ กรอบมันครับถั่วงอก ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ สั่ง LINE MAN ได้เลยนะครับ อันนี้ Jos Channel ก็สั่ง LINE MAN มานะครับ ส่งมาเมื่อกี้เนี้ย โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Jos Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ